สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มา หาคู่นะครับสรุป ล่างกันก่อนนะครับวันนี้จะสรุปล่าง และก็ บนเลยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้เราจะเอาเลขเด่นนะครับเลขเด่นนำชัยนะครับคือแถบสีส้มนะครับซ้ายมือนี่เองนะครับ ตารางขวามือตรงนี้ ก็คือ ด้านขวานี่เป็นเลขนะครับ สำหรับเลขเด่นของแต่ละตัวนะครับ นะคล้ายๆกับสูตร หลักร้อยตลอดกาลของเรานั่นเองนะครับ ถ้า เด่นศูนย์ เลขที่มาบ่อยสุดประจำวันอังคารนะครับเป็นเลขกำลังวันด้วยก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า นะฮะยกตัวอย่างหนึ่งตัวนะครับตัวอื่นก็จะเป็นเหมือนกันนะครับถ้าเราได้เลขเด่นเลขดังนะครับของอาจารย์เลขฝัน เลขทำนายเลขอะไรที่เราชอบนะครับถ้าเราชอบก็หา ตัวที่เราชอบตัวนี้นะครับมาเทียบกับตารางนะ เลข เด่นนำชัยเลขกำลังวันสูตรนี้ ใช้ได้ทั้งล่างและบนเลยนะครับเอาไปเปรียบเทียบนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นเลข ในตารางขวามือสีน้ำเงินนี้จะเป็น ตัวเลขที่ออกบ่อยสุด สำหรับวันจันทร์นะครับ สำหรับวันจันทร์ที่ออกบ่อยสุดนะครับวันนี้เราก็มาสรุปนะฮะสรุปล่างกันก่อนเลยนะครับ เอาเลขตัวเด่น นะครับที่คำนวณได้ตามสูตรนะครับสูตรที่เดินมานะครับที่ยังเดินอยู่นะครับ อ่าก็ สำหรับ เอฟ ซี ได้ใหม่นะครับก็ดูคลิปย้อนหลังประกอบได้นะครับอ่าว่าการนำเสนอที่ผ่านมาเป็นยังไงนะที่เพิ่งเคยเข้ามาดูในช่องเรานะครับอ่าเลขที่ อ่าของล่างนะครับล่าง ตัวนี้เป็นงวดนะฮะ เป็นงวด สิบหกนะครับหก เดือนหกปีหกแปดนั่นเองนะฮะ ในสูตรแต่ละสูตรนะครับก็ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆที่ยังไม่เคยเห็นในสูตรนี้ก็ ไปดูย้อนหลังได้นะครับทุกอย่างก็อยู่ ในความเป็นจริงนะครับพื้นฐานในความเป็นจริงเหมือนเดิมนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก สองเปอร์เซ็นต์ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับวันนี้เราจะมาสรุปนะสรุป ล่างกันนะครับ ในสูตรนี้ก็เน้นไปที่สามตัวนี้สามคู่นี้นะครับก็คือ สามคู่เงินนี้คือสาม ห้า ห้า สาม หก แปด หก แปดนี่ชน ปีครบรอบราชินีลูกทุ่งนะครับหกสี่นี่ก็คือ อายุนะครับแต่ว่ามันเป็นหกนี่จะติดในสูตรดับ นะฮะ บางสูตรก็เลยคัดออกก็ไปเน้นนะเน้นสาม ห้า หกเป็นหลักสิบแต่ก็จะเน้นให้สามกับห้าเป็นหลักหลักสิบนะครับ หลักหน่วยก็ จะเน้นไปที่ สามตัวนี้แต่หกก็ยังเหมือนเดิมนะ สามนี่เป็นรองสองเป็นรองตามนั้นนะครับเน้นที่วงกลมแต่หกนี่ก็คือ จะติดในสูตร เลขพักผ่อนสูตรดับนั่นเองฮะก็ ติดเป็นบางสูตรนะก็เลยเอามาเป็นตัวรองไปก่อนนะครับแต่ว่าเห็น มันเข้ากับ กระแสนะครับครบรอบของราชินีลูกทุ่งของเราพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยนะครับก็มันมีเลขที่ชนนะครับเข้ามาในนี้นะครับ แต่วันนี้จะสรุปไปก่อนนะครับเราจะเอามาชน กับสูตร เลขเด่นนำชัยวันจันทร์นะครับ อ่าวันนี้เราจะเอาตัวอะไรนะครับวันนี้จะเน้นให้ที่ห้า และสามนะครับสองตัวนะครับ เราจะมาดู ว่าในสูตร นี้ห้ากับสามมีเลขอะไรนะครับ สาม ห้ามันก็จะชนนะจะตรง เป็นเลข ประจำวันที่มาบ่อยที่สุดนะครับสาม ห้า ก็มีอยู่ในนี้นะถ้าเราได้เด่นสาม แถวสีส้มก็ให้เป็น เน้นเป็นที่ตัวหลักสิบไปเลยนะครับ ได้สามมาก็ให้ดูแถวสามนะครับก็จะมีสาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม แปด เป็นเลขที่ออกบ่อยประจำวันจันทร์นะครับ ใช้ได้ทั้งล่างทั้งบนนะครับถ้าได้ตัว เด่นตัวดังตัวชอบตัวเลขฝันมาก็มาเปรียบเทียบได้นะครับอันนี้เรามีสาม ห้านะครับสาม ห้าและสาม แปด สาม แปดไม่ได้เน้นนะครับ เน้นสาม ห้า ดังนั้น งวดนี้นะครับ งวดนี้จะสรุปไปเลยนะครับมี นะครับ สรุปนะครับเด่น ล่างนะครับ ล่าง วันที่สิบหกเดือนหกปีหกแปดนะครับ นะฮะวันจันทร์นะครับวันจันทร์ อ่าทำไมเราต้องเขียนด้วยนะครับเพราะว่าเราเอา เลขเด่นนำชัยนะครับเป็นเลขกำลังวันวันจันทร์มาเปรียบเทียบนะครับ สาม ห้านะครับตัวแรกเลยก็คือ สาม ห้า นะครับ สามห้า ก็ เข้าตัวกลับเลยนะครับเข้าตัวกลับเลยนะครับสามห้านะครับ สามห้านะครับ ตัวนี้ สูตรนี้คำนวณออกมาได้ตัวกลับเลยนะครับสามห้า ห้าสามนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ จะเน้นเข้าไปเลยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ สามแปด นะครับ สามแปด นะครับสามแปด ถ้าสามมามีอะไร นะครับ ถ้าสามมาก็มีสามห้า สามแปดนะครับมีสองตัวนี้นะครับในเมื่อสามเรามี สามห้านะครับ เราก็สามแปดไปอีกหนึ่งตัวนะครับ สามแปดนะครับ สามห้า สามแปด ห้าสามนะครับ เน้นที่ห้านะครับสามกับห้า สองตัวนี้นะครับ สามห้า ห้าสามกลับในตัวเลยนะครับสามแปดอีกหนึ่งตัวนะครับ สามแปดมีนะครับ สามห้ามีสามแปดมี ห้าถ้าห้ามาหลักสิบก็มีห้าสามนะครับ ทีนี้สามแปด เอาตัวกลับไปด้วยเลยนะครับแปดในตารางก็มีเหมือนกันนะครับถ้าแปด แปดมานะครับก็ให้เป็นตัวกลับจากสามแปดนะครับก็กลับไปให้เลยนะฮะ แปดสามอีกหนึ่งตัวนะครับ แปดสามนะครับ สำหรับล่างนะครับ งวดนี้นะครับ สรุปไปเลยนะครับ สี่คู่นี้นะครับ สี่คู่นี้เด่นเด่นเลยนะครับแล้วแต่ เอฟ ซี จะชอบนะครับ ถ้าสูตรยังเดินอยู่นะไม่มีตัวไหนหลุดนะครับ ไม่มีตัวไหนหลุด เน้นสี่คู่นี้เลยนะครับ สามห้า ห้าสาม ถ้าสามมา ตัวนี้กลับในตัวเลยนะครับสามห้าห้าสามถ้า สามหลักสิบมามีสามแปด แต่ตัวกลับนี่ไม่มีแต่กลับให้นะครับ กลับให้เลยสามแปด ใน สูตร มี แปด สาม มีนะครับมีมาแต่ว่า ในตัวนี้เราเน้นที่สามหลักสิบ ห้าหลักสิบไม่มีแปดนะครับแต่ก็เอาตัวกลับไปด้วยนะครับ ก็เน้นสี่คู่นี้นะครับเน้นสี่คู่นี้สำหรับ งวด วันที่สิบหกเดือนหกนะครับสำหรับล่างครับล่าง ต่อไปนะครับ สรุป บนนะครับ สรุปบน สรุปนะครับ เด่นบน งวดวันที่สิบหกเดือนหกนะครับปีหกแปด นะครับสรุปบน วันจันทร์เหมือนเดิมนะครับ วันจันทร์เหมือนเดิม บน ก็ใช้สูตร ตัวนี้นะฮะเลขเด่นนำชัย ก็ใช้ นะครับวันจันทร์เลขกำลังวันใช้ได้ทั้งล่างและบนเลยนะครับ ทั้งล่างและบนเลยเป็นเลขที่มาบ่อยที่สุดสำหรับวันจันทร์นะครับก็คือ ได้เด่นตัวไหนนะครับ เอฟ ซี ท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ ให้ดูให้เข้าใจก่อนนะครับถ้าจะเอาไปเป็นแนวทางเปรียบเทียบนะครับ แนวทางเปรียบเทียบนะครับ สูตรนี้ เป็นสูตรสำเร็จนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ นะย้ำนะไม่ต้องกลับนะครับถ้าได้เด่นเก้ายกตัวอย่างเด่นเก้าก็มาอย่างนี้เลยนะครับ ก็ตามตารางนี้เลยนะครับถ้าเป็นตัวกลับเราก็ไปดูหลักหน่วยเอานะครับแต่ตัวนี้ให้มาเป็น ตัวตรงๆนะครับได้ตัวไหนให้เป็นหลักสิบแล้วมาเปรียบเทียบนะครับ ใช้ได้ทั้งล่างและบนนะครับ ใช้ได้ตามนี้เลยนะครับเอาไปเปรียบเทียบได้นะครับ วันนี้นะครับ บน บนมีตัวอะไรนะครับตัวเด่นตัวไหนนะครับได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับ บน ก็จะมี นะครับ เน้นที่ หนึ่งและสี่นะครับตามสูตรนี้นะครับ สำหรับที่บางท่านบอก เต็มหน้ากระดาษเลยจะซื้อยังไง แสดงว่า ท่านยังฟังไม่หมดนะครับอาจจะมีข้ามนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆที่มาเข้ามาดูก็อย่าลืมนะครับ ถ้าจะดูแนวทางของทางช่องเรานะครับความเป็นไปได้นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีก สองเปอร์เซ็นต์ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ทุกตัวที่คำนวณออกมาเราคำนวณจาก สูตรที่เขาเดินอยู่และคำนวณย้อนหลังดูนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางได้ไหมนะครับดังนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาก็ได้ตามนี้นะครับ ที่เราเน้นออกมาก็ถือว่าไม่เยอะนะครับห้า ห้าชุดคู่เงินนะครับห้าชุดคู่เงินไม่เยอะนะครับ แต่หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับคือในนี้นะครับ เอฟ ซี แต่ละท่านก็จะชอบไม่เหมือนกันนะครับสมมุติว่าในห้าคู่นี้นะครับก็คือ เอาให้มาเป็นกลุ่มนะฮะเป็นกลุ่ม ที่แคบที่สุด นะครับ ไม่มีใครรู้ได้จนกว่าจะถึงวันที่ สิบหก เดือนหก ปี หกแปด นะครับที่สลากรัฐบาลไทยออกนะครับ คือตรงนี้เราคำนวณมาตามสูตรเราก็ว่าไปตามสูตรถ้าสูตรไหนเดินนะครับสูตรไหนเดินเราเดินต่อก็ คัดมานะครับเน้นนะฮะหลักสิบที่หนึ่งกับสี่หลักหน่วยก็คือสามกับเจ็ดนะครับ ดังนั้นเราก็จับมานะครับ จับมานะครับที่เหลือก็เป็นตัวรองนะครับแต่เราจะเน้นตามที่วงกลมสีแดงนะครับ ถ้า เอฟ ซี ชอบหนึ่ง สามก็หลักร้อยก็ตามนี้เลยนะครับที่กากบาทนี่คือ ตัวหนึ่งกับหกที่จะไม่มาใน บนนะครับทั้งสามตัวหนึ่งร้อยสิบหน่วยเลยก็ให้ไปดูคลิป ที่ทำไว้นะครับดูย้อนหลังได้นะจะมีสูตรบอกให้นะครับว่าตัวไหนมายังไงนะสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาดูในสูตรที่ลง สำหรับสูตรนี้นะสูตรที่เห็นในนี้นะแล้วไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรนะครับอย่าง สมมุติว่าคู่หนึ่ง สามเราก็เหลือน้อยชุดจากแปดเราก็เหลือแค่หกเองนะครับก็ ถ้าเราไม่มีอะไรมากนะครับถ้าสูตรเขาไม่หลุดถ้าเขาสมมติเขามาหนึ่ง สามคู่เงินหนึ่ง สามหลักร้อยถ้าเขายังเดินอยู่นะครับสูตรหลักร้อยนะครับ ก็จะได้หกชุดก็ลงทุนก็ถือว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะแค่หกชุดเองนะครับดังนั้นวันนี้ก็จะมาสรุปนะครับ เอฟ ซี นะ เพื่อจะไม่ให้เสียเวลานะครับเพราะว่า อ่า เอฟ ซี ท่านใหม่ๆก็ดูนะฮะพยายามดูให้เต็มคลิปเป็นคลิปๆนะจะได้เข้าใจสูตรที่นำเสนอนะครับวันนี้ จะเน้นไปที่นะครับจะเน้นไปที่นะครับ อ่าถ้าตามเลขกำลังวันเลยนะครับ เอฟ ซี นะดูนะฮะ เลขกำลังวันเลยนะครับตรงนี้นะตรงนี้เราเน้นที่หลักสิบ หนึ่งกับสี่ ดังนั้น ถ้าตามเลขกำลังวันถ้าเขา ยังเดินอยู่ นะครับตามที่ออกบ่อยๆในตารางตรงนี้นะครับหนึ่งเขาก็จะมีหนึ่ง สาม หนึ่ง สามนะครับ หนึ่ง สี่ก็มีนะครับ หนึ่ง สี่ ตรงนี้แต่ว่าสี่ไม่มีหลักหน่วยก็มีหนึ่ง เจ็ด นะครับดังนั้นก็เข้าอยู่สองชุดนะครับหนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ไปเป็นหลักสิบนะครับหนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ดนะครับถ้าหนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ดมานะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ดมาก็เข้าตามสูตรนี้เลยนะครับหนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ดอยู่ในสูตรของหนึ่ง หลักสิบนะครับถ้าสี่นะครับสี่ มีอะไรฮะสี่ สอง สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ แปด ในนี้ นะครับ สี่ ไม่มี สี่ สามและสี่ เจ็ดในสูตรกำลังวันนะครับดังนั้นเราก็จะให้เป็นตัวรองนะครับจะให้เป็นตัวรองครับ แต่สาม สามนี่คือ มีสาม สามนะครับตรงกับ อ่าสามสิบสามปีนะครับแต่ว่าสามไม่เด่นในหลักสิบก็เลยยกมาเป็นกรณีพิเศษเผื่อ เอฟ ซี ที่ชอบนะครับสาม สาม ก็ตัดชุดหลักร้อยไปให้เลยก็เหลือชุดแค่หกชุดนะครับสำหรับที่รวมกับหกร้อย หลักร้อยที่จับชุดมาเป็นสูตรสำเร็จแล้วนะครับไม่ต้อง มีสามกลับหกกลับนะครับเป็นสูตรถึงแม้จะเป็นเลขหามแบบนี้ก็ ไม่ต้องทำอะไรนะครับสูตรถ้าเขาเดินนะครับสูตรหลักร้อยตลอดกาลก็จะมาแบบนี้เลยนะครับก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ เรียงตามนี้เลยนะครับก็แค่หกชุดเองนะครับแค่นั้นเองไม่ต้องมี สามกลับหกกลับอะไรนะครับเพราะว่าเป็นสูตรที่เดินมา เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็โหลดย้อนหลังได้นะครับลงให้แล้วนะครับไปดูใน คลิปที่ผ่านมาลงไว้ให้แล้วนะครับสูตรหลักร้อยตลอดกาลนะครับ วันนี้ ก็ หนึ่งเราจะเน้นไปตามเลขกำลังวันนะครับเลขเด่นนำชัยหนึ่งนะครับก็มีหนึ่ง สามนะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม นะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด อ่ามีนะครับหนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด นะครับหลักสิบที่เป็นหนึ่งนะครับหนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ดนะครับ ตัวรองนะครับตัวรอง ก็คือสี่ สี่ในหลักสิบนะครับสี่ในหลักสิบไม่มี สี่ สามและสี่ เจ็ดนะครับ ไม่มีสี่ สามและสี่ เจ็ดนะครับ ไม่มีสี่ สามและสี่ เจ็ดในสูตรนี้นะครับแต่ก็เอาไว้เป็นตัวรองนะครับ สี่ สาม สี่ เจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองนะครับเอาเด่น ก็คือ นะครับ ตรงนี้ เราเอามา ตามเลขกำลังวันนะครับหนึ่ง ก็คือหนึ่ง สามนะครับ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สามและหนึ่ง เจ็ดในเลขกำลังวัน สี่หลักสิบ ไม่มีสี่ สามและสี่ เจ็ดก็เอาเป็นตัวรองนะครับ เอฟ ซี นะเอาเป็นตัวรองนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนชอบตัวเด่นหรือตัวรองนะครับถ้ามีในใจในเลขที่ชอบก็ บริหารจัดการได้ก็เน้นอยู่สี่คู่นี้นะครับ สี่คู่นี้นะครับ สำหรับบนนะครับแล้วก็ นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่ทันโหลดนะครับเน้นไปที่หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ดเพราะอยู่ในเลขกำลังวัน นะครับเลขกำลังวันนะครับหลักร้อยก็มีนะครับถ้าหนึ่ง สามมาก็มีศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สามก็หกชุดนะครับ หกชุดนะครับสำหรับ คู่เงินหนึ่ง สามนะครับ ก็จะมีหกชุดนะครับ ตัดไปสองชุดที่กากบาทสีแดงถ้าคู่เงินหนึ่ง เจ็ดมานะครับคู่เงินหนึ่ง เจ็ดก็จะเหลือเยอะนะเหลือเจ็ด ชุดนะครับก็มีศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ดนะครับ สำหรับ ตัวรองนะครับตัวรองก็คือ สี่ สาม สี่ เจ็ด ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับก็ เอาเป็นตัวรองนะครับก็ หลักร้อยก็มีตามนี้นะสอง สี่ สาม สาม สี่ สาม สี่ สี่ สาม ห้า สี่ สาม เจ็ด สี่ สาม แปด สี่ สามนะครับ ก็เหลือเป็นชุดหลักร้อยหกชุดนะครับ ถ้าคู่เงิน นะครับ คู่เงิน สี่ เจ็ดมานะครับ ก็มีสอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด เก้า สี่ เจ็ดนะครับก็ วันนี้ก็สรุป ตามนี้เลยนะครับนี่คือชนหลักร้อยตลอดกาลนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนก็แคปไปได้เลยนะครับ สรุปก็ตามนี้เลยนะครับหนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ดเด่นบนนะครับงวดที่สิบหกเดือนหกปีหกแปด สี่ สามนะครับหนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ดเด่นนะครับสี่ สาม อ่า สี่ สาม สี่ เจ็ด เป็นตัวรองแต่ก็อยู่ในกลุ่มนะครับในกลุ่มของสี่ สี่คู่สี่ชุดนี้นะครับ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็ จัดการได้นะครับถ้าคิดว่าแนวทางเปรียบเทียบความเป็นไปได้ที่จะมาในงวดนี้นะครับ สำหรับล่างนะครับก็คือสิบหก เดือนหกเหมือนกันปีหกแปดก็ สี่ สี่คู่เงินนี้เหมือนกันนะฮะสามห้า ห้าสามก็อยู่ในสูตรนะครับเข้าในสูตรที่ตัดออกมาแล้วนะครับกลับในตัวเลยนะครับ แล้วก็สามแปด แต่แปดสามนี่เป็นตัวกลับแต่ไม่ได้อยู่นะไม่อยู่ในในสูตรแต่ก็เป็นตัวกลับให้นะครับถ้าชอบนะครับสี่คู่นี้นะครับถ้า เอฟ ซี ชอบนะครับ ก็วันนี้ ก็สรุปให้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก สองเปอร์เซ็นต์ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ เอฟ ซี นะ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ อ่าวันจันทร์ ตรงนี้เราเขียนวันจันทร์เพราะว่าเราเอาสูตรกำลังวันนะวันจันทร์มาเปรียบเทียบนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับ ก็ขอให้โชคลาภโชคดีเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทุกคนหมานๆนะครับอ่า ทีนี้เราก็ ค่อยมาดู กันต่อหลังสลากออกแล้วนะครับ เราขอให้ทุกสูตรเดินต่อแบบนี้นะครับเราจะได้เลขเด่น ตามที่คำนวณได้ตามสูตรนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ